อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเช้าวันที่ 2 ที่เราเดินทางนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณตี 4 ครึ่งนะครับกำลังจะออกเดินทางไปเชียงรายนะครับ แล้วก็อยู่บนรถกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปขับรถกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ป่าซางนะครับ จังหวัดลำพูนกำลังออกเดินทางไปจังหวัดเชียงราย ตอนนี้ก็เป็นการเดินทางไปจังหวัดเชียงรายนะครับ ถนนโล่งดีครับ บรรยากาศก็โอ้มีเมฆหมอกปกคลุม บรรยากาศชิลๆครับ เดินทางสบายเลยครับ ตอนนี้เวลา 6:44 นาทีนะครับ รถโล่งมากครับ ไม่มีรถทั้งขาไปและขากลับ ชิลๆครับ สบายเลยครับโผล่มาหนึ่งคันละ ตอนนี้นะครับเชียงรายอีก 123 โล โอ้ เลขสวยเลย 123 นะครับ โอเค ไปกันต่อ เผื่อใครได้มาเชียงรายช่วงนี้นะครับ ก็มีการทำถนนเป็นบางช่วง เดี๋ยวเรามาดูกันสินะครับว่าถนนที่ทำยาวแค่ไหน โอ้ ฝั่งนู้นมีน้ำท่วมด้วย ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ถนนเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นถนนดินแดงด้วยนะครับ นี่เดี๋ยวลองมาดูกันซิว่า จะเป็นถนนแบบนี้ไปอีกนานไหม ขับรถแบบนี้ก็ถนนลื่นนะครับ แล้วก็รถก็เปื้อนด้วย ตอนนี้ขับรถอยู่คนเดียวนะครับ คนในรถหลับหมดละเห็นเขาออกซ้ายกัน เดี๋ยวเราออกซ้ายไปเหมือนเขาดีกว่าไปวิ่งบนถนนเส้นดีๆโอ้ก็โอเคนะครับ ถ้าเกิดไม่ได้รีบไปไหนก็ไปกันเรื่อยๆนะครับ เขาก็ทำถนนหนทาง ซ่อมกันไปโอเค เข้าสู่ทางดีแล้วครับ ก็ไปกันต่อเลย ขับผ่านน้ำพุร้อนนะครับ นี่น้ำพุร้อน แต่ไม่มีเวลาแวะนะครับ เพราะว่าเราจะไปกันต่อ โอ้สะพานจังหวัดเชียงรายนะครับ สวยงามมากครับ เสาไฟฟ้า วันนี้ท้องฟ้าปิดอีกแล้วนะครับ ก็อาจจะมีฝนตกลงได้นะครับ เพราะว่าเมฆเต็มท้องฟ้าเลย นี่สะพาน ให้ดูน้ำนะครับ น้ำอยู่นู่น ครับตอนนี้ก็ส่งแม่กิฟต์นะครับ ไปทำธุระเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ในรถกัน3คนนะครับ วินนี่ตื่นแล้วนะครับวินนี่กินนมอยู่ กินนมกินขนมนะครับ แต่ส่วนคนนี้ยังหลับอยู่เลยนะครับ ตั้งแต่ออกมาจากป่าซางลำพูนนะครับ มาจนถึงเชียงรายหลับสนิท หลับรวดนะครับ ไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยว่าเขาขับกันถึงไหนแล้ว
อีก 400 เมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนแม่โกะ
ตอนนี้เราก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ นั่งรถวอลโว่บ้างนะครับอาติ๋มนะครับจะพาเราไปเที่ยวนะครับ ไปกินที่ห้างเซ็นทรัลนะครับ ไปไหมวินนี่ ไปจ้า <laughs> นี่นะครับ เปลี่ยนบรรยากาศนั่งรถบ้างนะครับ
ขยับได้นะ ขยับเดือนเดือนแล้ว จะมีอยู่ใต้นั่นนะ
วันนี้ก็พากันมาเที่ยวห้างเซ็นทรัลเชียงรายนะครับ นี่ เดี๋ยวเราก็จะไปเดินดูหาของกินนะครับ จะกินอะไรดี ยังไม่รู้นะครับ เดินไปเรื่อยๆ ดูซิว่าจะกินอะไรดี จะกินอะไรดี เหลือบไปเหลือบมานะครับ โอ้โห เห็นเป็ดนะครับ น่ากินมาก โอเค เราจะเลือกกินร้านนี้เลยแล้วกันนะครับ MK เดินเข้าไปเลย นี่ตอนนี้นะครับบุคคลผู้ใจดีนะครับ ก็พากันมากิน MK
เป็ดนะ เป็ด สั่งอะไร
เอาอะไรคะ
เอาอะไรลูก
นี่อ้ายมาแล้ว อ้ายมาแล้ว
พี่ก็ไม่รู้ว่าสั่งเป็ดไปหรือยัง
ไม่มีเนาะ เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ลูกเอาแก้วน้ำ
ระวังร้อน ร้อนไหมครับ
ร้อนมากเลยค่ะ ไม่กินข้าวแต่จะกินอันนี้ว่ะ นี่อะไรเนี่ยตับ
เนี่ย
คอนเทนต์เนี่ย นั่นแหละ
อ๋อใส่ชอบกินเอาไอ้นี่ออกห่างเขาหน่อยดิไอ้ที่จับหมูจับอ่ะหมุนไปทางอื่นดิ เออเออฮะ
วินเนอร์วินเนอร์กินอะไรต่อลูกกินนี่ไหม
อ๋อ
วินเนอร์
นี่คือ
ห่วงจะไปข้างบนอย่างเดียว
เจ้ามือของเรานะครับ
ห่วงเล่นเกม
นี่
ไปข้างบนอย่างเดียวไปเลยไปเลย
เจ้ามือของเรา
ไปดิแล้วค่อยลงมาไป
ไม่ได้ไม่ได้ เราไปแลกคืนได้ไหม ได้อะถ้าเล่นไม่หมดอ่ะ
ไม่ได้ครับ
น้ำเติมน้ำเนี่ย
ได้ตุ๊กตามาตัวหนึ่ง
ดีใจไหมครับ
เล่นไม่กี่
ตอนนี้กำลังทำการ คิดบิลนะครับ ขอบคุณเจ้ามือของเรานะครับอาติ๋มคนสวยผู้ใจดี ส่วนอาเสือก็พาวินเนอร์กับวินนี่ไปท่องเที่ยวแล้วครับไปเล่น เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามื้อนี้จะเสียไปสักเท่าไหร่
เดี๋ยวขอถ่ายสลิปเก็บไว้หน่อยนะคะ
ตอนนี้รับประทานอาหารเสร็จแล้วนะครับก็มาตามหาลูกๆนะครับลูกๆก็อยู่ในโซนของเล่นนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูซิว่าตอนนี้เขาเล่นอะไรกันอยู่ เดี๋ยวเราไปตามหากันนะครับว่าวินเนอร์วินนี่จะอยู่ที่ไหน ไปดูซิหายังไม่เจอนะครับ มีใครเห็นแล้วบ้าง มีใครเห็นแล้วบ้างยังไม่มีคนเห็นเลยครับ วินเนอร์วินนี่อยู่ไหน นี่ เจอแล้วครับ นี่เจอวินเนอร์วินนี่แล้วเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ มาเล่นอะไรกันก็ไม่รู้ เลือกสีแดงนะครับ วันนี้เราจะมากินสายไหมกัน โอ้ ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นครับใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น โอ้โหใหญ่เบ้อเร่อเท่อเลย ของใครคะ ของวินนี่ใช่ไหม โอ้โหเสร็จเรียบร้อย อ่ะ ว้าวโอ้โห หน้าหายเข้าไปเลย โอ้โห ตอนนี้นะครับพี่วินเนอร์ก็เข้าไปเล่นในโซน สนามเด็กเล่นบ้านบอลนะครับ อยู่ไหนก็ไม่รู้ครับหาไม่เจอแล้วครับวิ่งเล่นตามภาษาเด็กๆนะครับตอนนี้ ว้าวินนี่เป็นผีดิบ ว้าเป็นผีดิบ ปากเปื้อน ว้าวินนี่เป็นผีดิบ ปากเปื้อนหมดเลย ดู ปากเปื้อนหมดเลย อ้ำ
เอามาไกลๆ
ไกลอ่ะ
สาวน้อยเลยไหม
เอาไปไกลๆ
เดี๋ยวมือคว้า
เดี๋ยวนางจะจับ
ซ่อมช่วยอะซ่อมช่วยด้วย
อะไรนะ
ไม่ลูกกินได้ไหมลองไหม อร่อยนะลูกลอง
เอาแม่เอา
เยอะมาก
อืม คนก็เยอะอยู่นะ
ได้แล้วเนาะ ได้
รู้สึกว่าชอบกินข้าวสวยเนี่ย
ครับวันนี้เราก็มีเจ้ามือนะครับอ๋อคนหล่อคนสวยนะครับ นี่พาเรามากินอาหารมื้อเย็นนะครับ เต็มโต๊ะเลย นะครับดู โอ้โหนะครับ
นี่มองหน่อย
อาหารเต็มโต๊ะเลยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับสองท่านนี้ต้องขอบคุณมากนะครับ นี่
นะ
อาหารยังไม่ครบเลยครับ
ครบแล้วครบแล้วครับ
นี่ครับทุกคนเดี๋ยวเรากินไอติมรสทุเรียน นี่ลองชิมละ แบบนี้
แล้วก็สามสองคำแล้วก็ค่อยเอามาคืน
อร่อยมากอร่อยมาก แต่คนนี้บอก ไม่ไหวแล้วครับ กินอิ่มแล้วไอติมก็ไม่เอา ทุเรียนทุกคนไอติมทุเรียน
หายูทูบมันเข้า บางทีต้องรำคาญอ่ะ
อร่อย
ชอบไปชอบมัน
เมื่อกี้เรากิน รส ทุเรียนไปนะครับนี่รสทุเรียน ตอนนี้เราจะลองชิม
คนมาปุ๊บปุ๊บกลับปุ๊บปุ๊บปุ๊บอย่างเงี้ย
รสมะม่วง มะม่วงรู้สึกจะอร่อยเหมือนกันนะครับ ลองชิมดู
คนก็หาไวมาก
หอมหวานมากเลยทุกคน นี่
เจ็บเจ็บป่ะเจ็บป่ะ เท่าไหร่นะ
1911
ไม่มีส่วนลดเลยนะ
อิ่มมากเลยครับวันนี้โอ้โหบรรยากาศดีนะครับ อาหารอร่อยนะครับ แต่วันนี้ไม่มีดนตรีให้ฟังนะครับ เนื่องจากว่า วันนี้เป็นวันเข้าพรรษานะครับ เขาเลยงดดนตรีนะครับ ไม่มีดนตรีไม่มีแอลกอฮอล์นะครับในวันนี้ โอเค ตอนนี้เราก็อิ่มละ เดี๋ยวเราจะกลับไปพักผ่อนนะครับ เฮ้ยพรุ่งนี้ก็ต้องตื่นเช้าอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้นอนหลับฝันดีนะครับ ไว้เจอกันบ๊ายบาย